ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ Line ID สยาม FC 555 @801 AXIIR ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ วันนี้ Siam Channel นะครับจะพาทุกคนนะครับมาเรียนรู้ในเรื่องของเหรียญนะครับที่แปลกๆตานะครับ แล้วก็มีหลายคนเกิดข้อสงสัยนะครับว่าเหรียญนี้มีราคาหรือเปล่าเป็นทองคำหรือไม่นะครับ ใครที่มีเหรียญแบบนี้คลิปนี้มีคำตอบให้กับทุกคนนะครับก่อนอื่นนะครับขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่นะครับดูคลิปในเรื่องของเหรียญ10 บาทปีนี้มานะครับผมจะอธิบายอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันดีครับเพื่อนะครับให้เพื่อนๆนั้นได้สังเกตเหรียญที่เป็นเหรียญ10 บาทรุ่นนี้นะครับเหรียญ10 บาทรุ่นนี้นะครับที่เป็นพระเศียรเล็กของในหลวงรัชกาลที่9นี้นะครับต้องบอกว่านะครับมีผลิตออกมานั้นหลายปีหลายพศด้วยกันนะครับผมจะไล่เรียงในเรื่องของเหรียญที่มีราคาแพงสุดนะครับคือปี 2533 รองลงมาคือปี 2531 นะครับที่มีราคาสูง และก็มาอีกเหรียญหนึ่งปีหนึ่งนะครับที่ติดอันดับนะครับราคาดีแรงไม่ตกนะครับในส่วนของเหรียญปีนี้ ปี 2541 ครับปี 2541 นี้นะครับมีหลายคนส่งมาประเมินราคากับทางช่องของเรานะครับทางเพจของเราก็ได้รับซื้อกันทุกเหรียญนะครับแต่หลายคนนะครับดูข้อมูลของเหรียญมานั้นนะครับว่าแบบไหนที่มีราคา 1,300 บาท ถ้าเกิดว่าเป็นสภาพ UNC ในปี 2541 นะครับผมต้องอธิบายแบบนี้นะครับในส่วนของปี 2541 นั้นสภาพ UNC หรือว่าไม่ผ่านงานใช้นั้นจะมีด้วยกันอยู่ 2 แบบนะครับถ้าท่านสังเกตดีๆนะครับจะมีผิวของเหรียญนั้นแตกต่างกันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีผิวแบบนี้นะครับจะมีราคาที่สูงกว่าขออนุญาตนิดนึงนะครับเพื่อบรรยายให้กับนักสะสมทราบกันนิดนึงถ้าเป็น UNC แล้วเหรียญของคุณนะครับเป็นรอยแตกๆแบบนี้ถึงจะได้ราคาสูงนะครับถึงจะได้ราคาสูงนะครับผมประเมินสูงสุดนั้นอยู่ที่นะครับ 1,300 บาทนะครับขออนุญาตซูมนิดนึงนะฮะซูมเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยดูรอยแตกของเหรียญนะครับถ้าเป็นปี 2541 นะครับถ้าเป็นสภาพ UNC มีรอยแตกๆแบบนี้นะครับมีรอยแตกๆแบบนี้นะครับทุกคนถึงจะได้ในราคาที่สูงนะครับคือรอยแตกๆแบบนี้เหมือนตะวันตกดินอยู่ในเหรียญเนี่ยนะครับนะฮะถ้าเป็นปี 41 นะฮะแต่ว่าขอเป็นสภาพใหม่ๆใหม่ๆคมๆไม่ผ่านงานใช้นะครับถึงจะได้ 1,300 นะครับไม่ได้ว่านะครับแค่ปีพศแล้วจะได้ราคาเลยนะครับนี่ฮะถ้าท่านสังเกตดีๆ ท่านจะเห็นเหรียญมีผิวแตกๆเหมือนกับตะวันตกดินเหรียญแบบนี้เป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมนะครับว่ากันว่านะครับแทบจะมีราคาทุกพศเลยนะครับถ้าเป็นเหรียญ10รุ่นเก่านะครับที่เป็นเหรียญแตกๆตะวันตกดินแบบนี้ถ้าไม่ผ่านงานใช้เนี่ยราคาจะสูงนะครับนี่ฮะแบบนี้นะครับ ลองสังเกตสังการเหรียญที่อยู่ในมือของคุณให้ดีๆก็แล้วกันนะครับดูก่อนใช้ดูก่อนขายถ้ามีรอยแตกๆแบบนี้ถ้าเป็นปี41อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นไม่ผ่านงานใช้จะได้ราคาที่สูงนะครับเรารับซื้อนะครับถ้าผ่านงานใช้ซื้อหรือเปล่าซื้อนะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญ1บาทเนี่ยนะครับเหรียญ1บาทครุฑนี่นะครับต้องบอกว่านะครับตอนนี้เป็นที่ฮือฮานะฮะขายเด็บขายดีนะครับตลาดนักสะสมนั้นนะฮะต้องการกันก็เนื่องจากว่าครุฑนี่นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่นะครับประชาชนและก็ผู้ที่มีจิตศรัทธาในเรื่องของนะครับสิ่งลี้ลับนั้นจะชื่นชอบเป็นกรณีพิเศษว่ากันว่าใครที่มีเหรียญครุฑนั้นนะครับจะเป็นนะครับเหรียญที่นะครับมหานิยมนะครับถ้าเอาไปในทางไสยศาสตร์สายดำนั้นก็สามารถแก้ไขคุณไสยได้ประมาณนี้นะครับก็ขึ้นอยู่ว่านะครับความเชื่อของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรจึงทำให้เหรียญครุฑ1บาทปี 2517 นั้นแรงดีสีไม่ตกนะครับถ้าใครมีก็ส่งมาประเมินราคาได้นะครับเรารับซื้อจำนวนมากครับเอาละนะครับทุกคนครับมาดูในส่วนของเหรียญนี้ครับ เหรียญนี้ที่หลายคนนี่นะครับบอกว่านะครับมีราคาแพงจริงหรือเปล่า บางคนดูหลายข้อมูลมามากเลยนะครับบางท่านนั้นนะครับบอกว่านี่คือเหรียญทองคำเอาแบบนี้นะครับ Siam Channel จะเฉลยให้กับเพื่อนๆทราบกัน เหรียญแบบนี้ครับเหรียญแบบนี้ครับเป็นเหรียญเล็กๆแบบนี้ครับนี่ฮะเหมือนกับเหรียญ1บาทนะครับเป็นขนาดเล็กแบบนี้มีรูปช้างแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่มีขอบเฟืองนะครับผมต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับใครที่ถือเหรียญแบบนี้อยู่ฟังผมให้ดีนะครับแล้วคุณจะตาสว่าง เหรียญนี้ที่เป็นแบบนี้นั้นไม่ใช่ทองคำ ราคาเล่นหาในตลาดมีหรือไม่ต้องบอกไว้เลยว่า เหรียญนี้อาจจะมีราคาเพียงแค่5บาทครับเนื่องจากว่าอะไรครับทำไมถึงมีราคา5บาทต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่านี่คือเหรียญชำรุดครับเหรียญชำรุดอย่างไรนะครับเหรียญนี้นะครับที่เป็นแบบนี้นะครับทำไมถึงมีราคา5บาทถ้าไปกองกษาปณ์หรือว่ากรมธนารักษ์เขาจะแลกครึ่งราคาเหรียญที่เป็นช้างแบบนี้กลมๆเล็กๆแบบนี้มาจากเหรียญนี้ครับ นี่ฮะ มาจากเหรียญกาญจนาภิเษกที่หลุดออกได้นะครับหลายคนนี้นะครับไม่ทราบว่านะครับสามารถแกะออกได้นะครับต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าสามารถเอาเนื้อทองเหลืองของเหรียญ10ออกได้ ทุกพศนะครับหลายคนไปดูข้อมูลว่าเหรียญเล็กๆแบบนี้และมีขอบเฟืองผมต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอาจจะมีการปลอมแปลงเหรียญนะครับโดยการตัดขอบเหรียญแล้วมาหมุนอย่างนี้นะครับใครที่รีวิวเนี่ยนะครับรีวิวเกี่ยวกับเหรียญเล็กๆที่เป็นกาญจนาเนี่ย นะครับขอดูขอบเขาสักนิดหนึ่งแล้วคุณจะเข้าใจว่าเหรียญนี้อาจจะไปโดนแปลงในเรื่องของตัดขอบตรงนี้มาแปะใส่ตรงนี้หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำได้หรือเปล่านะครับผมต้องบอกไว้เลยว่าสามารถทำได้ทำก้อย2ด้านก็ได้ทำหัว2ด้านก็ได้คนเก่งจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องศึกษาข้อมูลให้ดีครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเหรียญแบบนี้เรายังไม่ได้รับซื้อนะครับและก็ไม่ได้มีราคานะครับไม่ต้องประเมินมาสูงเป็นแสนเป็นล้านมานะครับต้องบอกว่านะครับ FC ประเมินมาบอกว่าเป็นเหรียญทองคำขอล้านหนึ่งผมเลยให้ส่งมาเพื่อทำคลิปและก็อธิบายให้ฟังหวังว่าคลิปนี้คุณพี่จะเข้าใจนะครับว่าเหรียญที่ท่านได้เห็นอยู่นี้คือเหรียญมาจากที่ใดนั่นเองครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับและก็ข้อมูลดีๆจาก Siam Channel นะครับอย่าลืมกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยและกันนะครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ